สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้าของมื้อวันที่ 16 เดือนตุลาคมนะคะ ปีพุทธศักราช 2567 ค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากอาจารย์เคยทำได้นะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เช้านี้นะคะ อาจารย์เคยทำได้แนวทางของเราเนี่ยไปได้ทั้งสองทางนะคะ พี่น้องคะไปได้ทั้งสองทางเลยนะคะ พี่น้องคะ ไปได้ทั้งสองทางสำหรับงวดที่ผ่านมาเนี่ย แนวทางเพื่อนบ้านของอาจารย์นะคะ เราให้วิ่งเก้ามาจับคู่ค่ะ มี91กับ98นะคะ พี่น้องคะกับเขามาทั้งสองเลยนะคะมื้อนี้อาจารย์เราก็เลยนำมาฝากแต่ว่าไปได้ทั้งสองทางพี่น้องไปได้ทั้งรัฐบาลไทยนะคะ แล้วก็เพื่อนบ้านมื้อแลงนะคะ พี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้นะคะ เช้าวันที่ 16 ค่ะ แนวทางจากอาจารย์เคยทำได้นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ มื้อนี้อันใดก็ได้นะคะ ว่าแต่อาจารย์ให้ค่ะมื้อนี้ครับ อาจารย์คะ ไทยลาวค่ะพวกเอ้ยอาจารย์
เอาครับ
ค่ะ
ครับ
พร้อมค่ะ
ไทยลาว
ค่ะ
ไทยลาว ลองเบิ่ง
ค่ะอาจารย์
แต่ว่าผม เอาย่อๆรถ
ค่ะ
ย่อๆเลย50
50บ่คะอาจารย์
ครับ90ตัวเดียว
เดี๋ยวนะคะอาจารย์มันคือบ่ค่อยได้ยินปานใดอาจารย์ตัวใดนะคะ
เม็ดเดียว เอาเปิดไมค์ก่อน ปิดไมค์เลยนะครับ
ค่ะอาจารย์
90ครับ
90นะคะอาจารย์คะ
ลอง50
ลอง50ค่ะ
ครับ
สุดนี้เป็นไทยหรือลาวนะคะอาจารย์นี่
เพราะว่า มันนี่แหละมันแยกบ่ได้นี่แต่ว่ามันออกมือเดียวกัน
เอาทั้งสองรถไปยังอาจารย์คะ
บัดนี้เราทำ ฮะ
เอาใส่ทั้งสองรถไปยังคะ
ครับแต่ว่าครับเอาผมสิเอาไว้จัก เครื่องไทยถึงลาวนี่เอาไว้จักหกคู่เพราะว่า
ค่ะ
ลาวมันมี4กับเก้าแต่ว่าเมื่อคืนศูนย์มันมา
ค่ะ
สิเฮ็ดจังไดล่ะ ศูนย์มาแต่ว่าเก้ามาเก้ามาศูนย์มา
ค่ะ ค่ะ
เอา90ครับ
90ค่ะ
50ครับ
ค่ะ
59ครับตัวเก้าเนี่ยแหละครับ
ห้า 59ค่ะ
90 50 59 45
45ค่ะ
48
48ค่ะ
49
49ค่ะ
อันนี้เป็นลาวเป็นไทยนะ17ครับตัวเก่าคือเก่าครับ
17ค่ะ
ครับวง ที่90
ค่ะ
17ครับ
ค่ะ
แล้วก็50 3ตัว
ค่ะ
เน้นที่สุดคือ90
ค่ะอาจารย์
อยากหนักยิ่งกว่านี้
ค่ะอาจารย์
90นะ
ลอตเตอรี่ได้หลายปานใดล่ะคะอาจารย์คะ
ได้อยู่ครับ
ค่ะ
หลายเติบ ครับ แต่ว่าบ่บอกหลายเติบ
เออกะว่าถ้างวดนี้ชนปุ๊บนี่แม่นเกือบเป็นล้านบ่คะอาจารย์
ครับหลายเติบนะ
หลายเติบเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
แต่ว่าบ่ถึงดอก
ค่ะ
ครับว่าถึง
ค่ะ
การรับหกนี่นะ
โอ้หลักหกโอ้กะโอ้บ่ธรรมดานะหลักหกก็ได้ค่ะอาจารย์
ครับหลักหกกลางๆเรื่องนี้กลางๆแน่เลยนะ
ค่ะ เออค่ะ เออ หนักสุดมื้อนี้คือ 90นะคะอาจารย์
เอาแต่ว่าผมชอบ ครับ90กับ17ครับผม
เออมื้อนี้
ว่า 17กับ90
90 97นะคะ
ครับเมื่อคืนมันมาศูนย์มาศูนย์ก็ต้อง90 50แค่นั้นนะว่าแค่นั้นนะครับ
ค่ะอาจารย์
ครับ ถ้าได้17นะผมว่าทิ
ค่ะ จ้ะอาจารย์ เอา
ไทยลาวเลยเลยครับ90เนี่ย
ได้ค่ะอาจารย์
ไทยลาวเลย90
ค่ะอาจารย์ได้ค่ะ
90 50เนี่ย ไทยลาวเลย
จ้ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ
ลองเบิ่งครับมาเทียมมันถือ
ได้ค่ะอาจารย์คะ
ให้เป็นแนวทางนะ
จ้า ค่ะจ้า
ครับครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆนะคะเช้านี้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ว่างแล้วพี่น้องคะ เดี๋ยวไอ้สิมาสรุปให้ ในโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้อง สรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากอาจารย์เคยทำได้นะคะ มื้อนี้อาจารย์เราก็นำแนวทางมาฝากเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณอาจารย์หลายๆนะคะที่มาเว้าสู่ฟังมื้อนี้นะคะ ในชุดนี้นะคะไปได้ทั้งสองทางนะคะพี่น้องคะไปได้ทั้งสองทางเนาะพี่น้องเนาะ ไปได้ทั้งสองทางนะคะสำหรับเช้านี้แนวทางของอาจารย์เคยทำได้นะคะก็มีแนวทางมื้อนี้นะคะมี90 50 59 45 48 49แล้วก็17นะคะพี่น้องคะอาจารย์เล่าเน้นให้วงกลมให้อยู่ที่90 50กับ17นะคะแต่ว่าอาจารย์เล่ามักมากๆคือ90กับ17นะคะพี่น้องคะ ไปได้ทั้งสองเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อทั้งสองเลยนะคะพี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอนะคะแนวทางเช้านี้นะคะจากอาจารย์เคยทำได้พี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากอาจารย์เคยทำได้นะคะฝากต้อน พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนเช้ามื้อวันที่16ตุลาคมนะคะพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะสำหรับ คลิปนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะพิจารณาเบิ่งค่ะถ้ามักถ้าชอบแนวทางของอาจารย์นะคะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมนะคะ สำหรับอาจารย์มื้อนี้นะคะเล่ากะหลายเติบอยู่ถ้าชุดนี้มาจังๆตรงๆอาจารย์เล่าได้6หลักว่าสั่นพี่น้องคะ จังใดก็นำไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะถ้ามักถ้าชอบก็จังว่าล่ะพี่น้องสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะหยิบไว้ผู้ละใบ2ใบหาเทียได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่คนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับเช้านี้ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากอาจารย์เคยทำได้นะคะขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอให้ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากอาจารย์เคยทำได้ค่ะแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่สิได้บ่พลาด ทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ